สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆแก้วสารพัดนึกค่ะ แตกยอดใหม่เก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆก้านใบสมบูรณ์นะคะลำต้นสมบูรณ์ค่ะ น้องเขาเจริญเติบโตได้เร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่สูงใหญ่เร็วมากเลยจ้าสวยงามมากเลยค่ะแตกกอเก่งนะคะแตกใบเก่งค่ะมาดูอีกต้นจ้าเพื่อนๆ ต้นนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าน้องเขานะคะ แตกยอดเก่งมากเลยค่ะ นี่เลยจ้ะ จ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรบำรุงค่ะ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ สูตรนี้นะคะ จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตค่ะเร่งการแตกยอดใหม่นะคะเพื่อนๆ ใบอวบใบสวยกันเลยล่ะค่ะน้องแก้วสารพัดนึกค่ะ นึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ ปลูกง่ายค่ะไปจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะ ปุ๋ยน้ำสูตรบำรุงอย่างดีเลยจ้า ไปกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ มาดูปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะ อุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะ ก็จะมีฮอร์โมนไข่ค่ะ นี่เลยจ้ะ ฮอร์โมนไข่ของเรานะคะ ได้จากไข่สี่ฟองค่ะ น้ำตาลทรายสิบช้อนโต๊ะนะคะนมเปรี้ยวขวดเล็กหนึ่งขวดจ้า ตามด้วยผงชูรสสี่ช้อนโต๊ะค่ะ หมักไว้สามวันค่ะ นำมาใช้ได้เลยนะคะ ฮอร์โมนไข่นะคะ จะช่วยเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะคะ เร่งดอกเร่งผล เร่งการแตกหน่อ แตกกอ หมดปัญหาพืชไม่โตนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย นี่เลยจ้า ฮอร์โมนนมสดค่ะ ฮอร์โมนนมสดนี่ก็เร่งการเจริญเติบโตได้ดีนะคะ กระตุ้นการออกดอกค่ะ ขั้วใบขั้วดอกเหนียวนะคะ ใบอวบใบสวยใบมันเงาค่ะ เร่งการแตกยอดใหม่ได้อย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ ฮอร์โมนนมสดของเรานี่ได้จากนมสดหนึ่งลิตรนะคะ น้ำตาลทรายห้าช้อนโต๊ะจ้ะ ยาคูลหนึ่งขวดจ้า หมักไว้ในที่ร่มนะคะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ นำออกมาใช้ได้เลยค่ะ อีกอย่างของป้าตุ๊จ้า นี่ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ วันนี้ป้าตุ๊ใช้น้ำเปล่า ห้าลิตรนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ป้าตุ๊จะใช้ฮอร์โมนไข่สองช้อนโต๊ะจ้ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่สองช้อนโต๊ะจ้ะ ตามด้วยฮอร์โมนนมสดของเรานะคะ สองช้อนโต๊ะเหมือนกันจ้า สูตรนี้นะคะ ไม่ต้องหมักอีกนะคะ เพื่อนๆ ใช้ได้เลยจ้า ป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะพอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ นำใส่บัวไปรดเลยจ้า วันนี้นะคะ ป้าตุ๊จะนำไปรดน้องแก้วสารพัดนึกกันนะคะ เพื่อนๆ สูตรนี้นะคะ ใช้รดพืชผักสวนครัวก็ได้นะคะ จะทำให้พืชผักสวนครัวของเรายอดอวบน่าทานค่ะ ผักหวานกรอบเลยล่ะค่ะ สำ สำหรับน้องแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ก็จะเร่งการแตกยอดได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ก้านอวบใบอวบใบหนานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไปรดกับป้าตุ๊กันเลยจ้า นี่เลยจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ยอดอวบมากเลยค่ะ เร่งการแตกยอดได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ ด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเรานะคะ ลดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ น้องแก้วสารพัดนึกของเรานี่ เราควรจะรดน้ำประมาณ สาม วันต่อครั้งนะคะ น้องเขาชอบแสงแดดรำไรค่ะ สำคัญมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาลดอีกต้นจ้า ต้นนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าใบสวยงามมากเลยค่ะ ใบใหญ่ลายสวยค่ะ เร่งการแตกยอดใหม่นะคะยอดอวบยอดงามมากเลยค่ะเพื่อนๆลดลงไปเลยจ้าเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะทำไม่ยากจ้ะแต่เห็นผลนะคะ น้องแก้วสารพัดนึกของเรานี่สวยงามมากๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะก็งามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะลายเด่นชัดนะคะใบมันเงาค่ะสวยงามมากเลยค่ะลดด้วยปุ๋ยน้ำของเราสูตรนี้นะคะลดลงไปเลยจ้าเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเรานะคะ นี่เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ การอวบใบสวยค่ะเร่งการแตกยอดได้เก่งมากๆเลยนะคะ จ้าคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า